หากคุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญนะครับนี่คือดวงของคุณครับวันนี้อาจารย์ภูมิเนี่ยนำไพ่ท้าวเวสสุวรรณราชามาเปิดดวงชะตาของคุณที่กำลังรับชมอาจารย์ภูมิอยู่ณตอนนี้ห้าใบนี้จะเป็นห้าใบที่วัดว่าดวงคุณในเดือนนี้ในช่วงนี้จะดีหรือควรจะมีอะไรปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับหากท่านใดที่เข้ามาแล้วอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นค่าครูถวายองค์พ่อครูเวสสุวรรณและเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ภูมิด้วยนะครับเอาละครับไปดูไพ่ใบแรกกันเลยดวงของคุณคือเป็นไพ่อวิชชาอาคมใบนี้พูดถึงความตั้งใจครับคุณอาจจะกำลังมีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะหาเงินเลี้ยงชีพอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่เพื่อนำมา ใช้หนี้ก็ได้เพื่อนำมาใช้สอยในครัวเรือนก็ได้ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวอยู่นะครับเห็นไหมครับคุณเป็นเสาหลักของคนในครอบครัวเป็นที่พึ่งของคนหมู่มากดังนั้นอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าคุณจะเหนื่อยหน่อยนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับใบนี้ก็ยังให้กำลังใจอยู่ว่าแม้ว่าคุณจะเหนื่อยมากนะครับผ